โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านและการมาเยือนของเรอัลมาดริดเวลาตี 2ของคืนนี้ด้วยนะครับผมมาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับบาร์เซโลนาเอาชนะบาเลนเซียไปได้4-2ครับผมเปรสตันแพ้ให้กันกับเลสเตอร์ซิตี้ไป3-0ครับจัดไป2คู่เต็มเมื่อวานครับแล้วสลับคู่ของวันนี้นะครับผมบาเยิร์นมิวนิก5นัดหลังสุดยิงไปทั้งหมด12ลูกนะครับผมสถิตินะส่วนอันดับอยู่อันดับที่1คะแนนรวมทั้งหมด16ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับผมยิงไปทั้งหมด7ลูกนะครับ5นัดหลังส่วนอันดับอยู่อันดับที่1ในกลุ่มคะแนนอยู่ที่18นะครับผมส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 70% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 55% ทีมเยือนมีอยู่ 43% วันนี้ศูนย์ให้ฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเป็นต่อได้สบายๆนะวันนี้ใครอยากจะตามให้ตามฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางบาเยิร์นมิวนิกได้เลยนะครับผมวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ 2-3 ลูกได้นะครับผมวันนี้แนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่มีสกอร์สูงถึง 70% เลยนะตอนทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูว่าสกอร์คู่นี้จบวันที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยเราคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้เลยนะครับวันนี้บาเยิร์นมิวนิกเอาอยู่แน่นอนครับผมฟันธงครับแล้วมาตอนที่คู่ที่2ของวันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างฟิลาเดลเฟียยูเนียนเปิดบ้านและการมาเยือนของซีแอตเทิลซาวเดอร์เวลา 6:30 ของพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับมาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งฟิลาเดลเฟียนะครับผมยิงไปทั้งหมด10ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่14คะแนนรวมทั้งหมด13ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนซีแอตเทิลซาวเดอร์ยิงไปทั้งหมด6ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่27คะแนนรวมทั้งหมด6ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 67% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 41% ทีมเยือนมีอยู่แค่ 25% วันนี้สูตรให้ขาดขาดกันเลยนะครับผมวันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางฟิลาเดลเฟียเป็นต่อได้สบายๆนะครับผมวันนี้ใครที่อยากจะตามนะแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ2-3 ลูกได้นะครับวันนี้น่าจะยิงกันได้เยอะนะวันนี้ใครที่อยากตามให้ตามกับฝั่งทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางฟิลาเดลเฟียได้เลยนะครับผมวันนี้ฟิลาเดลเฟียเคลียร์ทางมาแน่นอนครับลองทายสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้เข้ามาดูว่าสกอร์ทั้ง2คู่วันนี้จะจบกันที่เท่าไหร่นะครับผมถ้าทายเข้ามาถูกนะครับรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยเราคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้เลยนะครับสูตรใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมมินรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย